เราคือคนต่างชาติที่ไหว้ผีเราทำบาปเราทั้งง่อยฝ่ายกายภาพแล้วง่อยฝ่ายวิญญาณเราไม่มีอะไรดีเลยที่จะเข้าไปหาพระเจ้าได้พวกเราคือคนบาปที่ขี้เรื้อนครับแต่พระเจ้านั้นประทานความโปรดปรานให้กับเราเพราะเห็นแก่ใครครับเห็นแก่พระเยซูเมื่อท่านเข้ามาเชื่อพระบุตรแม้ว่าชีวิตท่านจะเละเทะเป็นเหมือนหมาขี้เรื้อนย้ำเปมาก่อนไม่มีใครรักมาก่อนไม่เคยได้รับโชคไม่เคยได้รับพระพรมาก่อนแต่เมื่อใดก็ตามที่ท่านเข้ามาเชื่อฟังพระเยซูพระเจ้าจะอวยพรท่านจะเชื้อเชิญท่านเข้ามาในวังของพระองค์เพราะเห็นแก่พระบุตรองค์เดียวของพระองค์ที่พระองค์ทรงรักเหลือเกินแล้วไฟบังคับก็คือพระเจ้าไม่โอเคที่จะอวยพรท่านอย่างเดียวแต่พระเจ้าอยากมีความสัมพันธ์กับท่านด้วยพระเจ้าไม่ได้อยากแค่เจอท่านที่โบสถ์พระเจ้าอยากเจอท่านบนโต๊ะกินข้าวที่บ้านด้วยพระเจ้าอยากจะฟังว่าท่านทุกข์ใจเรื่องอะไรพระเจ้าอยากจะให้ท่านไม่ต้องทำงานหนักอีกต่อไปท่านทำปุ๊บส่งทูตสวรรค์มาช่วยทำไร่ทำนาเพิ่มส่งทูตสวรรค์มาช่วยดูแลพาลูกค้าเข้ามาในร้านเพิ่มเพื่อท่านจะได้มีชีวิตที่ครบบริบูรณ์และหายเหนื่อยและเป็นสุขในสองโครินธ์บทที่แปดบอกว่าอะไรครับแม้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นพระเจ้าที่มั่งคั่งบนสวรรค์พื้นเป็นทองประตูเป็นไข่มุกพระองค์มั่งคั่งร่ำรวยในสวรรค์พระคัมภีร์บอกว่าถึงว่าพระองค์ทรงมั่งคั่งแต่พระองค์ทรงยอมยากจนเปลือยโป๊บนไม้กางเขนเพื่อความยากจนของพระองค์จะทำให้ท่านนั้นมีชีวิตใหม่ที่มั่งคั่ง
อืม อาเมน